Man ta ett tag, det går inte bara de är skittunga.
Ja, där får han må hjälpa dig.
Jo, man kan bära ett däck själv, det bara mamma, det är ingen fara. Jag trodde jag skulle ha två däck i par.
Jag menar en och bara två.
Nej, nej, det behövs inte. Så tunga. Det är bara en varje hand när de var små. Det är de inte längre.
เปลี่ยนล้อรถจ้ะ ต้องเปลี่ยนเป็น winter แล้วเนาะ อันนี้ก็คือ summer ไง summer มาถึง höst ต้องเปลี่ยนไอ้ล้อ winter แล้วจ้ะ เปลี่ยนก็ประมาณ 400 โครน ให้เขาเปลี่ยนให้ อ่ะอเล็กอ่ะ
Han kommer. Jag får ta med bilen.
ใบไม้ <laughs> ใกล้จะหมดต้นแล้วดู เหลืองสวยเชียวฝนตกจ้ะ เดี๋ยวไปจ่ายตลาด ดู สวยเนาะ <laughs> ต้นไม้สวยงามทุกคนจ้ะ ก่อนจะไปจ่ายตลาด ไปดูเสื้อกันหนาวป๊าป๊าอยากได้อะไรนะ
Mm.
ว่าวินดู
I look for shoes.
รองเท้า
Yeah. And you?
ไอ้เสื้อกันหนาว เพราะว่าเสื้อกันหนาวสีดำมันหายไปไหนก่อนไอ้ mistade jacka เสื้อสีดำเพิ่งซื้อได้2 ปีเองมันหายไปไหนก่อน jacka สีดำอะ
Mamma,
<laughs> สีเหลืองเลยเนาะได้อะไร
Nej, Matti, kolla. Kolla efter dem, mamma. Orange, Adidas,
ไหนแม่สวย
Men så Nike kommer men också.
749ไม่ใช่เหรอ
Ja, 750 och den här kostar 1600.
ได้ <laughs> เสื้อกันหนาวแล้วทุกคน แล้วก็ได้รองเท้าของป๊าป๊า เสื้อกันหนาวของเรา
Hej mamma, you see.
วันนี้ได้ลดราคา 25%
And I buy shoes.
เออ
And for size for me, I have to go buy for what do you call it, Pucci?
ผู้หญิง
Yeah. Here.
ครับ
<laughs>
ซื้อไซส์ผู้หญิงเหรอ
Yeah.
<laughs>
Måste ett träd runt.
สวยงามทุกคนช่วงนี้ ฝนมันตกนะจ้า มันเฉอะแฉะไปหมดนะทุกคน สวยเนอะทุกคน ตรงนี้ร่วงใกล้จะหมดแล้วเนี่ย <laughs> ข้ามถนนตรงทางม้าลายที่นี่ปลอดภัยดีนะทุกคนก็คือแบบ รถทุกคันเนี่ยเขาจะหยุดให้คนข้ามถนนเนาะ เออ เราไม่ต้องเป็นกังวลว่า ข้ามถนนแล้วจะ <laughs> ไอ้นี่ สอง
Song? Song faktiskt.
ขนมจีน
Kanon.
ได้อะไรอ่ะ ได้อะไร
What?
ได้อะไร
Ost köper jag.
ชีสสิ
Cheese. I buy cheese.
แหนกหมู ไปดูเนื้อดิปะ ไปดูเนื้อก่อน
Ingen biff nej.
ฮะ
No beef.
วันนี้คนเยอะจ้ะทุกคน เพราะว่าเงินเดือนออก ทุกคนเงินเดือนออกหมดแล้ว
หมดแล้ว
เลิน
No, soon.
ศูนย์หมดแล้ว ออกวันเดียวหมดแล้วศูนย์ <laughs> Jobber hela måneden och så bruker en dag färdig.
And this is that month is 5 weeks the next week next
บักอึ บักอึไทยเหนียวนุ่ม
Jo, och så bara, vad gör jag? Hon gjorde det säkert med flit, eller?
อ๋อ
Eller misstag.
คือ ผัวเพิ่นจาดเมียเพิ่นนะของมันหล่นจากไอ้รถเข็นลูกอะนะของมันหล่นผัวนั่นจาดเมีย <laughs> ข่อยนั่นเลยว่าถ้าเป็นเธอนะมิเกฉันตบแล้ว <laughs> บ่ปล่อยให้เธอ skrika for dig for mig หรอก
And and deserve a top two.
ใช่
Yeah. Because you don't do that.
ป้าป้าเห็นด้วยนะที่ผู้หญิงจะตบผู้ชายนะเพราะว่า
Yeah.
คือมันเป็นเหตุสุดวิสัยอะแล้วผัวก็แบบ ตะคอกใส่เมียโอ้ถ้าเป็นมิเกบอก <laughs> Nästa gångก็ gör någonting och lura på barn, ikke bare gör någonting selv. Bli สมน้ำหน้าดูอาร์ ทำไมไม่เรียกอเล็กลงมาด้วยพ่อเจ็บขาเดี๋ยวไม่ให้พ่อหิ้ว อ่ะไม่ฟังแม่อีก พ่อจะไม่ช่วยหิ้วพ่อเจ็บขาแล้วทำไมไม่เรียกอเล็กลงมาด้วย เรียกหรือเปล่า ถึงบ้านแล้วทุกคนวันนี้คนเยอะไม่ได้ถ่ายเนาะวันนี้เพราะว่าอาทิตย์นี้เป็น อาทิตย์ของคนเงินเดือนออกเนาะก็วันนี้ซื้อ กระดาษทิชชู่ห้องน้ำจ้ะ กระดาษห้องน้ำเนี่ยถูกมากเลยทุกคน2แพ็คใหญ่เนี่ย10ห่อละ18ม้วนเนี่ยถูกวันนี้2ห่อใหญ่นี่199 โครนปกติ130ถูก โอเคขออนุญาตไม่ได้เก็บนะจ๊ะทุกคนไม่ได้ถ่ายตอนเก็บเนาะ นั่นแหละ ก็เดี๋ยวเก็บใส่ตู้เย็นจ้ะ ไปไว้ในห้องเก็บของก่อน มันเยอะไป ไปจ้าทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนนะจ้า อากาศไม่ค่อยเป็นใจวันนี้ฝนก็ตก อากาศก็แบบ เย็นนิดๆจะไม่ถึงหนาวจ้ะทุกคนจ๋าวันนี้เราจะทำต้มจับฉ่ายเนาะต้มจับฉ่ายหมูสามชั้นจ้ะ จริงๆต้องต้มไว้วันนี้แล้วกินพรุ่งนี้จะอร่อยมากแต่วันนี้โจจะทำซุปร้อนๆเนาะค่ะ ก็กินเลยเนาะเดี๋ยวทำเสร็จก็กินเลยทุกคนจ๋า ก็ผักจ้ะ <laughs> ผักต่างๆเนาะทุกคนเนาะ อะไรก็ใส่ไปตามที่เราหาได้เนาะจ้ะ ก็นี่เดี๋ยวไปลงมือทำต้มจับฉ่ายกันจ้ะ เด็กจ้า เราทำสไตล์เรานะทุกคน <laughs> แซ่บบ่แซ่บก็กินไปเด้อเห็ดฝ่าวๆเด้อ <sighs> กระเทียมโคโลเคเลเลยจ้ะ ใส่อย่างนี้เลยกระเทียม จะผัดกระเทียมก่อนจ้า ใส่หมูสามชั้นลงไปจ้ะ ซอสที่เราปรุงไว้จ้ะ ผัดหมูไปก่อนจ้ะ ใส่พริกไทยดำหน่อยจ้ะ เยอะเติบ <laughs> พอใส่ขนอก้อนอุ้ย ตก พอใส่ขนอก้อนหนึ่งก้อน พอใส่น้ำตาล ต้มไปก่อนจ้ะ แครอทกับหัวไชเท้าจ้ะใส่ไปก่อน เสร็จแล้วใส่น้ำเปล่าลงไป ต้มเลยทีนี้ ตอนแรกว่าจะใส่ผักก่อนผักในนี่มันหยุดไอ้นี่เร็วจ้ะไม่ต้องผัด ต้มไปก่อนจ้ะ เดี๋ยวขอใส่ผักเนาะจ้ะทุกคนผักเยอะเลย จะใส่ให้พยายามใส่ให้หมดเพราะว่า ให้มัน ยุบก่อน หม้อก็ <laughs> หม้อก็ประมาณนี้จ้ะ มีผักกาดบวบ แครอท ผักกาดขาวบวบแครอทผักโขม ผักโขมฝรั่ง เดี๋ยวจะมีบางคนแซวเรื่องเปลี่ยนหม้อเธอแม่ <laughs> บ่เปลี่ยนจ้ะบ่เปลี่ยนหม้อ เปลี่ยนไปก็ใหญ่อันเต็มหม้อคือเก่า <laughs> เปลี่ยนได้ก็เต็มหม้อเหมือนเดิมทุกคน เปลี่ยนหม้อเธอแม่ <laughs> เนาะทุกคน เว้าแซวดอกจ้ะ เว้าแซวกันไป มันก็เป็นตะกะแซบอยู่เด้เอาอีกเด้เนี่ย ใส่ผักหลายๆจังสิแซ่บ ได้เต็มหม้อพอดีเลยจ้ะ คือพอดีนี่พอดีหม้อนะไม่ล้นนะทุกคน <laughs> แต่ต้องเปิดไฟอ่อนนะ <laughs> ถ้าไฟแรงนี่คือกระดงกระเด็นไปหมดเลยจ้ะ <laughs> คือเราจะตุ๋นไปเรื่อยๆนะจ๊ะทุกคนจ้ะ ตุ๋นไปเรื่อยๆไฟอ่อนๆจ้ะมีเวลาอยู่ สดร้อนๆจ้ะวันนี้หนุ่มๆไม่ค่อยหิวข้าวเท่าไหร่เราก็กินเนี่ยทั้งหม้อเนี่ย <laughs> กินแต่ผักเนาะ ต้มไปจ้ะ ว่าเราได้แล้วทุกคน ดู โอ้โหหอมมากอะ่ะ แต่ว่า จะเพิ่ม กากหมูลงไปหน่อย นี่ เจียวกระเทียมกากหมู เพิ่มความหอม โอ้โหแบบไม่ต้องเคี้ยวอ่ะ <laughs> แต่ว่าไม่รู้หมูนุ่มหรือเปล่า เพราะผักมันจะเปื่อยก่อนอยู่แล้วหมูมันจะนุ่มไหมอ่ะแค่นั้นแหละ ทุกคนน่ากินไหม ต้มจับฉ่าย ยกหม้อเสิร์ฟเลยเนี่ยทุกคน เสร็จแล้วใครจะเอาข้าวมามีข้าวนิดนึงจะได้อุ่น ถ้าไม่เอาก็ กินแค่ซุปก็พอแม่จะกินแค่ซุป Ta den under på bordet jag ska มายกทั้งหม้อนั่นแหละ เช็คดิ
This is full, mamma.
อันนี้เรียกว่าเต็ม <laughs> เต็มพอดี ตักเลยพ่อตักเลย ถ้าอบ
Jag ska göra det. Jag
ตักเอาเท่าไหร่ก็เอาไม่ต้องกินข้าว กินกับหมูกับผักก็ พอ
behöver bara 2 dagar rad mamma utan ris. Mm.
เออไปเต้นล้ำอยู่หันละผู้เดียวเนาะ มาลูก เอาข้าวไหม
Nej, jag vet inte.
อ่ะ งั้นก็กินแค่ซุปอย่างเดียวเอาตักเลย
Hello.
ตักเลยหยัง
Nej, men
อ๋อ
Lukten.
เออเร็วๆเถอะ เล่นอยู่นั่นแหละบักเงกจิลงหัว เอาถ้วยขึ้นเอาถ้วยขึ้น เออยกขึ้น
Hur hjälper det?
ไม่ได้กินน้ำ
ไม่ได้กินนานแล้ววันนี้คิด เออ เห็นผักโขมแบบผักป่วยเล้งมันสวยๆใช่ไหม ก็เลยแบบว่า กินอะไรเนาะฝนก็ตก
อืม
กินอะไรดีนะคิดอ่ะนะ ตักลงไปข้างล่างมีผักอีกนะตักลงไปเออนั่นตักใส่ไปเลย เออ เอา ให้อเล็ก ตักเอาหยองเอ้ยหมูหมากาไก่ลูกตักเอาให้อิ่ม
นี่ Det är som en slev.
ทำไมพ่อได้แครอทเยอะ
Ja, jag tänkte också du får ta lite nu
<laughs> ดูทางนู้นทำไม
innan jag tar Jag fick massa.
จานนี้ไม่มีแครอทเลยถ้วยนี้
Ta mig till
ไม่ต้องมันอยู่ในหม้อก็แม่พูดเฉยๆอยู่ในหม้อก็ตักเอาใน หม้อ
Men han gillar inte morötter.
แล้วไปตักเอาของพ่อ
Du kan ta en till, mamma kan få också.
หยองไม่ได้ผักเลยลูก ตักมันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่างตักลงไปเลย
Don't eat vegetables.
นี่ไหม
กินรส อร่อย
ครับ
สดชื่น
หมูนุ่มไหม
ระวัง
มันกินให้มันร้อนไปนิดนึง อร่อย
อืม
<laughs> มันร้อนไปนิดนึง
ต้องกินแบบนี้เพราะฝนตก
นอนเหรอจ๊ะ
<laughs>
Bra.
เมื่อยทุกคน
มันไม่ได้เมื่อยครับมันง่วง
ทุกคน
ทำไมต้องกลับดึกดึกดื่นดื่นไม่เข้าใจ
Är du klar nu? Är du färdig?
คือเรียนเหรอ
Ja!
หรือติว เรียนถึงตีหนึ่งเหรอ
Bägge två. Bägge två. Är det inte klart?
ครับ
Jag får halv igen.
อาจารย์ก็อยู่ตีหนึ่งเหมือนกันเหรอ
Va? Nej.
กินไปเป่าไปแล้วร้อน
ก็มันอร่อยดี
อร่อย
โอ้
ค่อยๆกิน เป่าไปด้วย
รู้แล้วว่าจะติดไฟ
หมูเหรอ พรุ่งนี้อร่อย ถ้ากินพรุ่งนี้อร่อยมาก
ดีบอก
แมน
แมน แล้ว แมน
อร่อยมาก ใส่พริกไทยดำเยอะไปเหมือนกันนะ รู้สึก ร้อนนิดนึงเนาะพริกไทยเนาะ อร่อย เวลาทำ มันต้องถ่ายหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
Du vill ha en snygging.
ไหน
Vill du ha snuset?
Vill du ha?
Vill du ha snuset? Nu ska vi inte se färgen där.
ดูหม้อนะตักไปสี่คน รอบแรก
หมก
<laughs> หมดครึ่งหม้อ
มีอะไรให้แม่ดูอะพอ
เหรอ สิสดหยังคือสดหยังเสียงดังขนาดนั้น เย้ยมองเห็นอเล็กเลย
Jag bara oljar runt munnen.
คักแน่ หมดยัง
Nej.
อะไรแต่คุย
Sitter bara och leker med maten och snackar.
ไม่เพิ่นผู้เดียว อะไรแต่คุย
Ja, färdiga.
เดี๋ยว อะไรฝาดิ คักแน่จ้ะ อร่อยไหม
Nej, du är inte färdig.
กินแค่นี้แหละเนาะโอเคแล้ว ทุกคนเหลืออีกนี่ เดี๋ยวไว้กินพรุ่งนี้ ไอ้จ้าทุกคนเดี๋ยวก็ ประมาณนี้จ้าบ่ได้ถ่ายข้างนอกหลายเนาะทุกคนจ้ามื้อนี้แบบคนแบบ ซื้อกับข้าวหลายแฮงเพราะว่าอากาศมันบ่ดีคนก็แล่นเข้าห้างจ้าทุกคนจ้า คนแล่นเข้าห้างคนซื้อกับข้าวเงินเดือนออกนำบัดนี้เต็มหมด ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปปานใดเนาะจ้า พ้อกันใหม่เนาะจ้าทุกคนสำบายดีสวัสดีเด้อบ๊ายบาย
Bye bye. Bye bye.